ค่ะ
จะไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ งั้นขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านที่อุปกรณ์อัตโนมัติเลยนะคะจะทำการบรรจุนะคะลูกปิงปองหมายเลขค่ะ เรียนเชิญท่านกรรมการที่ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะท่านประธานเรียนเชิญค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์อัตโนมัตินะคะที่เราจะใช้การออกรางวัลที่สองและรางวัลที่สามนะคะขออนุญาตบรรจุลูกปิงปองเลยค่ะ ชุดที่เก้าค่ะสำหรับหลักที่หนึ่งค่ะ
เอาจริงไม่ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นชุดที่ออกรางวัลจริงค่ะ ต่อไปค่ะชุดที่แปดสำหรับหลักที่สองค่ะ ชุดที่เจ็ดสำหรับหลักที่ ชุดที่เจ็ดสำหรับหลักที่สามค่ะ